สวัสดีครับนี่ก็จะเป็นยอดดอย ที่เราไปที่เวียดนามนะครับ ซึ่งดอยนี้สูงมากนะภูเขาติดกับเมฆเลยนะครับ จริงๆข้างล่างนั้นมันจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ แต่ว่าหมู่บ้านนั้นเราไม่สามารถมองเห็นได้ ถูกกลบด้วยหมอกนะทะเลหมอกนะครับ จริงเราก็ได้ยินเสียงชาวบ้านครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ นี่ก็จะเป็นทางน้อยๆนะที่ชาวบ้านเดินไปมานะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ เราไปแล้วก็เราถ่ายให้พวกเราดูนะสำหรับ แฟนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายหมอกแล้วก็นี่ก็จะเป็นถนนที่เราลงมานะครับถนนเส้นนี้ซึ่งยอมรับว่า แม้ว่าจะอยู่บนยอดดอยที่สูงมากแต่ว่าถนนก็ดีไม่ชันมากครับ ทำถนนแบบ คดเคี้ยวอาจจะเยอะแต่ว่าความสูงนี้ไม่น่ากลัวครับ รถสามารถไปได้สบายนะ รถเครื่องขับได้สบายเลยนะครับนี่ก็ เป็นภาพบรรยากาศนะที่อยากให้พวกเราได้เห็นแล้วก็ได้ดูไปด้วยนี่ก็เราก็เตรียมตัวที่กำลังจะเดินทางต่อไป นะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งข้างหน้า นะครับนี่ก็จะเป็นหินหน้าผานะครับ หน้าผาเรานี่ก็ ไม่ใช่หน้าผาธรรมดานะแต่ว่าเป็นหน้าผาที่สูงค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว นะครับนี่ก็ถ่ายพวกเราได้ดูนะครับ ถ้า ถ้าเราชอบก็สามารถติดตามเนี่ยเราเห็นหลังคาหมู่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย หลังๆหลังๆเนี่ยนะครับ เราชอบก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับเราก็จะลงคลิปนี้ ให้กับพวกเราบ่อยๆเพื่อที่พวกเราจะได้ดูและติดตามไปด้วยกันกับเรา ในการไปเที่ยวที่เวียดนามครั้งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูได้นะครับนี่ก็ข้างล่างนะหมู่บ้านที่เราได้กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ นะซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะแต่ว่าถูกปกคลุมด้วยหมอกนะทะเลหมอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินแค่เสียงแต่ว่าไม่ได้เจอหมู่บ้านอย่างชัดเจนนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามครับ